โอเคเดี๋ยวผมยืนตรงนี้พี่หน่อย
นี่คือความพร้อมนะ
เออแต่เก่งเอาด้านนี้ไว้ด้านล่างเออเชือกมันอยู่ด้านหลังเนี่ย
รองคู่เอก เพชรก้องฟ้า
เชือกมันอยู่ด้านหลังแค่นั้นเอง
เพชรก้องฟ้า
ไปด้านหน้า
นี่ทีมงานสอสมานกาเมนเอ้ยนี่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 คนนี้ใครเสือเหรอ เสือบิน อันนี้น้องชายเพชรสมานใช่ไหม
ครับ
โอเค นี่ซ้ายนรกแตกจากสำโรงทาบนะ
หันหน้าไปเลย
ส่วนส่วนนู่นพี่เล็กกำลังอันนี้อยู่นะ พี่เล็กกำลัง action ถ่ายรูปอยู่ นี่คือรองคู่เอก
ครับ
พี่เล็กเขา
หนึ่งสองสาม
วันนี้ดำเนินการดูเนื้อดูตัวของทั้งคู่นะ
โอเคอ่ะมีใครถ่ายไหมอาจารย์
วันนี้โอเค นี่คือรองคู่เอกของเรา โอ้โห พี่เล็กดีมากเลยเยี่ยม
โอเคอ่ะแล้วเรามาพี่ก่อยอนุญาตสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งเออ
นี่คือคู่ต่อสู้นะคู่ต่อสู้
น้องชายขอบใจมาก อ่าน้ำตัวหน่อยครับ
เพชรรัตนะเพชรยินดีคาเดมี่ครับ
นี่คือเพชรรัตนะ
อ่าไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายอ่า
เพชรยินดีครับ
อยู่ที่เดิมเลยและอยู่ที่นั่นมีใครเป็นผู้เข้าซ้อมตอนนี้
ครับผม
เป็นไหนเพชรกองฟ้า
เยอะเลยครับ
ยืนเทียบสัดส่วนเลยเป็นอย่างมั่นใจว่ามือนี้
ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
มั่นใจเนาะ บ่เคยชกกับเขามาก่อนนะ
ยี่สิบ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ลูกเนาะ น้ำหนักเกินป้อนหนึ่งเนาะ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เดี๋ยวต้องทานแล้วบ่
ผ่านแล้ว ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ท้าแล้วทิปขึ้น
ลอยลอยสิบห้า
แล้ววันนี้เรามาเจอ
เป๊ะเลยนะ
เป๊ะลอยสิบห้าโอเคไปกินอย่างหลาไปพร้อมเลยเมื่อนี้มั่นใจบ่มื่อนี้
พี่ก้องฟ้า ไม่เคยต่อยกันเลย ครั้งแรกเลยนะแล้วเราได้
มั่นใจครับ
อ่าโอเค
ดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์
โอ้โหนี่คือโดบเสร็จเรียบร้อย
เขา แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผน
ฮะ
เสีย
กัน
ฮะ
รอดูเป็นทีดีกว่าครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไป เดี๋ยวมีอะไรเข้าแก้ไขเอาอาวุธตรงนั้นนะแต่วันนี้มาต่อยช่องเจ็ดด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลยป่ะ
ครั้งแรกครับ
ในใจเคยอยากจะมาต่อยนี่ไหมแต่ก่อนนี้
ก็เคยอยู่ครับ
อืมแต่วันนี้มาแล้วนะ
ครับผม
ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับ
แต่วันนี้ต้องเต็มที่นะ
ครับ
วันนี้มาต่อยกลางวันด้วย
ครับ
ตอนช่วงบ่ายนี้เคยได้ต่อยมั้งยัง
ก็ยังครับ
อืมได้แล้วตอนซ้อมนี่ได้ปรับเวลาได้ปรับอะไรไหม
ครับอยู่ครับ
อืมแต่ก็ไม่มีปัญหานะ
ครับผม
วันนี้มาเต็มที่
ครับ
ร่างกายพร้อมเลย และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
ที่รังสิตวันนั้นต่อยกับ
นิโรธครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าคือเวทวันนี้เลย แล้วถ้าเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบายๆเลยเนาะร่างกายเราไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาดังในช่องเจ็ดสักวันหนึ่ง
ครับผม
มาเอาชัยชนะกับค่ายด้วย ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณ
ร้อยบวกครับ
เราคนจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากชาวอำนาจเจริญช่วยเป็นกำลังใจนะครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่า วันนี้นะบ่ายสองสี่ห้า
ครับผม
ได้ช่องเจ็ดสี
ครับ
บอกเตรียมดูกันได้เลย
ครับผม
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค ไป เดี๋ยวไปทำเอกสาร
โอ้โหจากอำนาจเจริญมาบังละ
ครับผม
โอเคซ้อมอยู่ภาษามาละ
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ไหนลูก
ซ้อมอยู่เพชรยินดีครับ
เพชรยินดี เทรนเนอร์ใครใครเป็นเทรนเนอร์
นี่ครับ
เทรนเนอร์เทรนเนอร์ชื่ออะไรขอเอาไป
อนันตเดชครับ
อนันตเดชมั่นใจวันนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจเนาะโอเคซ้อมดีป่ะ
ซ้อมดีครับ
ซ้อมดีเนาะ
ครับ
โอเค สู้ๆไปไปให้หมอตรวจลูก